พั้นช์ขอรักตัวเองก่อน พั้นช์ไม่ใช่สามีร่วมกับคนอื่น นักร้องสาวที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของหนุ่มๆทั่วทุกมุม อีกทั้งตัวเลขทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ สำหรับสาวพั้นช์วรกานต์ อย่างที่รู้กันดีว่าเธอเพิ่งจะแยกทางกับอดีตสามี ชาวชุมพร หลังครองรักมานานถึง 8 ปี โดยเจ้าตัวยอมรับว่ามีเรื่องสะสมมานาน ซึ่งก่อนหน้าก็ลองหาวิธีแก้ไข โดยแยกอยู่คนละบ้าน แต่ไม่ได้ใช้คำว่าเลิก เลิกแบบจริงจัง หลักๆมาจากฝ่ายชายไม่สนใจหน้าที่บางอย่าง ทุกวันนี้ยังมีความหวังดี คุยได้ในฐานะเพื่อน แต่ไม่มีโอกาส return แน่นอน มีความสุขกับการอยู่แบบนี้ เจ้าตัวเปิดใจเล่าว่าเคยมีเรื่องหญิงอื่นเข้ามา เนื่องจากพอคุยกันไม่ถูกใจ ฝ่ายชายเลยไปมีบ้าง แต่พอเรากลับมาได้คุย ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น เราเองเป็นคนสบายๆ ไม่จุกจิกกับรักครั้งใหม่ อดีตสามีทำให้คิดมากขึ้น ถ้าเลือกใครสักคน ในวันข้างหน้า เราอยากให้คนที่เข้ามาไม่ดื่ม เลยรู้สึกว่าคนที่เข้ามาต้องไม่มีแบบนี้ ยอมรับมีคนในวงการหรือศิลปินเข้ามาจีบบ้าง ก่อนหน้านี้กุ้งสุธิราช เคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบพั้นช์มากๆ ไม่ว่าจะไปเป็นแขกรับเชิญรายการใด มักจะพูดปลื้มเสมอ โดยเธอบอกรู้มานานแล้ว พี่เขาชอบทักแชทมาหาตลอด เช่น สบายดีไหม คอยส่งกำลังใจให้ นอกจากสวยและยังขยันอีก พอเมื่อไหร่ที่ว่างไม่มีเล่นคอนเสิร์ต เธอจะไปโฟกัสกิจการส่วนตัว น้ำส้ม ซึ่งบอกเลยว่า ทุนที่ได้รับในแต่ละเดือนนั้น เยอะเลยทีเดียว ส่วนบนหน้าจอทีวี แฟนๆยังคงได้เห็นอยู่ เพราะเธอจะรับบ้างประปรายนั่นเองค่ะ